สวัสดีครับผมแม็กเจ้าพระยานะครับผมวันนี้นะครับวันนี้จะมาพามาดูวิธีการเช็คนะครับถังพ่นยานะครับถังพ่นยาที่เราใช้งานอยู่นะครับผมจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเช็คว่า ปั๊มไม่ทำงานดูยังไงแบตเตอรี่เสียหาย ชำรุดแบตเสื่อมดูยังไงนะครับตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ใช้งานไม่ได้นะครับ volume หมุนปรับไม่ได้นะครับผมจะมาสอนวิธีดูกันเป็นตอนๆไปนะครับวันนี้จะมาเริ่มจากนะครับตัวมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับผมเปิดสวิตช์แล้วนะครับอันดับแรกเลยเปิดสวิตช์ลูกค้าบอกเปิดสวิตช์ นะครับสวิตช์ตรงนี้นะเปิดแล้วเปิด volume แล้วแต่ ตรงนี้ตัวเกวัตนี่ตัวเกวัตตัวนี้ดูนะครับต้องเช็คที่เกวัตนะ ไม่มีไฟ นะครับผมแต่ว่าลูกค้าจะสันนิษฐานว่าเออปั๊มเสียหรือเปล่านะครับ วิธีแรกก็คือเปิดสวิตช์เปิด volume ตรงนี้ถ้าไม่มีไฟ ปั๊มอาจจะไม่เป็นไรนะครับปั๊มอาจจะไม่เป็นไรอาจจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับมีสองประการแบตเตอรี่เสื่อม นะครับแบตเสื่อมหรือหรือตัวสายหลุดนะครับที่ผมเจอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมอ่ะเราก็จะไข ตัวฝาตัวด้านล่างออกนะครับจะมีน็อตเนี่ยครับประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับขันเลยเอาออกนะครับผม จากนั้นลูกค้าก็ เขาจะเปิดเปิดได้นะครับเปิดแล้วลองดูเออไม่มีไฟไม่อะไรโอเค เราต้องสันนิษฐานไม่ใช่ปั๊มแล้วถ้าไม่มีไฟถ้าไม่มีไฟโชว์ที่ตัววัดแบตเนี่ยครับตัวนี้คือสำคัญนะถ้าไม่มีไฟโชว์แปลว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นที่แบตแล้วนะครับนะแบตอาจจะเสื่อมหรือสายหลุดนะครับเรามาดูกันนะครับอันดับแรกที่ต้องเช็คได้เลยลูกค้าเช็คเองได้เลยอันดับแรกเลยก็คือสายนะครับสายนี่เราก็ต้องขันนี่น็อตสี่ตัวนะครับเอาแบตออกมาก่อนนะครับ อ่า สี่ตัวนะครับ ทำตามได้เลยนะครับผม ผมจะมา สอนวิธีการดูแลนะครับเป็นตอนๆไปนะครับสามารถติดตามได้นะครับใน YouTube TikTok นะครับผมหรือว่าใน Facebook นะครับผมอ่ะสมมติถอดแล้วสามารถยกแบตออกมาได้เลยเพราะเราถอดแล้วนะครับ นี่ อ่ะนี่ครับ อันนี้คือไม่หลุด นะครับไม่หลุด สมมติไม่หลุด แต่เปิดเปิดแล้วเนี่ย เปิดแล้วไม่มีไฟ มีอยู่อย่างเดียวหนึ่งชาร์จแบตไม่เข้าแบต อ่าชาร์จแบตไม่เข้าแบตนะครับแล้วก็อาจจะแบตเสื่อมนะครับก็คืออาการเดียวกัน ขั้นตอนที่แก้ไขนะครับถอดแบตเตอรี่ออกมาเลยนะครับลูกค้าถอดออกมาเลยเอาแบตเตอรี่เนี้ยไปกระตุ้นที่ร้านแบตก่อนนะครับร้านแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ร้านแบตเตอรี่รถยนต์บอกเขาว่าเออรบกวนช่วยกระตุ้นให้หน่อยนะคะเพราะว่ามันเหมือนไม่มีไฟนะครับพอเปิดแล้ววัดวัดค่าไฟที่ตัวเนี้ยไม่มีไฟขึ้น ลองให้เขาไปกระตุ้นดูก่อนนะครับบางทีลูกค้าไม่ได้ใช้นานนานเลยคือทิ้งไว้เลยใช้จนแบตหมดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่มีการไม่มีการชาร์จไฟเข้านะครับผมทำให้แบตเตอรี่อ่ะมันเสื่อมได้นะครับหรืออัดไฟไม่เข้าได้นะครับวิธีการใช้งานคือใช้เสร็จแนะนำเลยครับใช้เสร็จลูกค้าใช้วันนี้ตอนเช้าถึงเย็น ทิ้งชาร์จทิ้งไว้เลยชาร์จทิ้งไว้จนเต็มเสร็จก็ถอดออกก็เก็บไว้อย่างนั้นนะครับจนแบตแบตเต็มเต็มอ่ะเก็บไว้เลยนะครับอย่าปล่อยให้แบตหมดแล้วก็ทิ้งไว้เลยแล้วก็จะใช้แล้วก็มาชาร์จแบตเสื่อมแน่นอนนะครับอยู่ได้ไม่นานแบตก้อนหนึ่งเนี่ยครับอยู่ได้บางคนนะครับลูกค้าของผมอ่ะซื้อผมไป สองสาม ปีอ่ะแบตยังไม่เสื่อมเลยเพิ่งมาซื้อแบตนะครับผมอ่าวิธีการที่แก้ไขนะครับผมแต่ถ้าถอดมาแล้ว ถอดมาแล้วปุ๊บ สายหลุด ก็แค่ลูกค้าก็แค่ เชื่อมสายเข้าไปในตัวตัวขั้วแบตมันนะครับไม่ยากก็แดงก็จะมีเขาจะมีสัญลักษณ์ที่แบตนะครับสายแดงต่อเข้าแบตเตอรี่เนี่ยสัญลักษณ์แดงสายดำต่อเข้าแบตเตอรี่สายดำนะครับผม นะส่วนมากจะมีประมาณนี้นะครับที่ลูกค้าบอกว่าเอ๊เปิดเครื่องแล้วไม่มีสัญญาณไฟไม่มีอะไรเลยนะครับเช็คตามนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการเช็คตัวอื่นอีกนะครับเป็นตอนต่อไปนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ